อันยองๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอาจุมากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับมโนสกิลนะคะของ Onmyoji เนาะก็ตัวใหม่นะคะของฝั่งเซิร์ฟจีนก็เดี๋ยวก็จะเข้าเซิร์ฟเราเป็นตัวถัดไปนะคะเรื่องนี้เออเป็นตัวต่อไปก็นั่นแหละนะคะ ก็ feel เราก็โดนเซิร์ฟแม่ spoil ก่อนนะคะ ก็เป็นบาปคนที่ห้าแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาห้าตัวแล้วกับ SP คิโดนะคะอืมชูล่าคิโดละมั้ง บาปอะไรอ่ะ เห็นเขาว่าบาปวาจานะคะ เออพี่คิโดของเราก็คือโอโรจินะคะ ร่าง skin ขาวเหมือนไม่ไหวเรื่องนี้เนาะก็คงคอนเซปต์นะคะ มากับรูปน้องเหมือนเดิมนะ เอออ่ะเดี๋ยวเราไปดูไหมว่าอ่าแอนิเมชันแล้วก็รูปแบบ skill ของเขาจะเป็นยังไง อันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเรามามโนแล้วก็พูดคุยไปด้วยกันดีกว่าว่า มันจะเป็น skill ได้ทางไหนบ้าง แต่เดี๋ยวมันก็คงออกละมั้งรายละเอียดนะคะ ถ้าไม่วันนี้ก็วันหน้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะมามาดูกันดีกว่าเนาะเออ โอ้ประตูเหรอ feel ยาโตะนะ ยาโตะมาก แพะปะแพะคือวิญญาณนี้เหรอ ก็คือไปเอาของเยเอ็นมามาหรือเปล่า
真紅の網が
มีแมงสี่ตัวใช่ไหม
君を待っている。
ปกติมันมีกี่ตัว เป็นสัตว์อะไรอะ feel แบบของอันนี้ปะแบบพวกซาตานอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่เขาแพะไหมเขาอะไรอะ
悪を受け入れ、
อ๋อ
この赤きまどろみに
ดูในเงาอ่ะ
身を委ね。
มันใหญ่เพราะอะไรไอ้ผ้าข้างหลังขาวๆนั่นนะเธอ <laughs> แต่ก็ว่าทำไมดูไม่ออกเลยเนาะตอนที่เป็นเงาอ่ะ สีก็คือชิระนุย
殺してやれ。あがいてみせろ。
แต่คือมีความ อันนี้คือแบบ ยาโตะจริงๆ
焦るなよ。この網のぬくもりを感じてほしいんだ。
สีนี่มันได้นะ นุยชัดๆนะคะเธอ
溺れろ。
แดงฟ้าเนี่ย นุยกับกระดิ่ง
<laughs>
อันนี้อะไรดูดวิญญาณเหรอ
迷子になるな。
ทำไมเหมือนเอ็นมาจัง <laughs> สรุปเธอคือเจ้านรกเหรอเรื่องนี้
たまらないね。
เอ็นมาอารีนาบ่ออะไรอย่างงี้ เหมือนจริงนะ
苦しくもがけ。
โอ้ย ก็มันดูเป็นแบบรูปหัวกะโหลกแบบ feel แก๊สพิสนะอามาดูกันอันนี้
溺れろ。
อันนี้ตีปกติสองฮิตใช่ไหม
<laughs>
มี buff กับ debuff แปะหัวนะคะ
迷子になるな。
แต่ว่าร่างเก่ามันเป็นล็อก turn นะ มันเป็นโซ่ล็อก turn แต่โซ่หายไปไหนไม่รู้แล้วนะคะ
苦しくもが
กลายเป็นเอ่อ เจ เอ็น มาแทนนะคะ อ่ะ จบหรอ มีแค่นี้เองหรอ โอ้ อ่ะ มาดูกันนะคะ เรื่องนี้ว่าจะยังไง อ่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือตีปกติใช่ไหม ตีปกติไหนมันมีกี่ skill เจ๊มีกี่ skill สาม skill นะคะ กดไซทั้งสาม skill เลยนะ อืม ถ้าว่า skill สองอาจจะมีแอบ passive ก็ดีนะ จะได้ไม่โดนปิด หรือไม่มี อาจต้องมีแหละนะคะ อืม อ่ะ โจมตีปกติสองฮิตนะคะ เหมือนจะแรงกว่าหนึ่งฮิตเองก็ไม่รู้นะคะ เออ มีฮิตเบาฮิตแรงนะคะ เรื่องนี้ อันนี้เป็นอ่า skill สองใช่ไหม เป็นรูปมือนะ แล้วก็ดูดวิญญาณ ต้องเป็นเกี่ยวกับอะไรสักอย่างแน่เลย หรือจะดูดดูด status หรือเปล่า อืม น่าสนใจ ดูด status หรือดูดอะไรไหม อันนี้เป็นอะไรไอผีเหรอ ดูดแล้วตัวเองจะมี buff เลขสามบนหัวนะคะ เป็นรูปอ่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับสุดวงจักรเลย แล้วก็มีอ่าน้าผีนะคะ ติดอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามด้วย เป้าเดี่ยวเองเหรอ อืม เป้าเดี่ยวคือ speed แวว speed สูงสุดๆในตัวนี้
迷子になる。
skill สอง อุ๊ย สับสนเหรอ อุ๊ยทำไม อุ๊ย หรือว่าเรา อุ๊ย ไทฉะเหรอ ไทฉะปะ คือตัวที่มี อ่า ไอ้ ไอ้รูปหน้าผีอ่ะ
迷子になるな。
พอเข้า turn มันจะตีปกติใส่เพื่อนข้างๆหรือเปล่า feel สับสน แบบสับสนรอย เหมือนเยกระทะ อืม อุ้ยไทฉะ อุ้ยเธอ ตัว control แน่นอนเลยอ่ะ โอ้โห แล้วนี้เรามีไทฉะ มีโกเซน มียูกิ เอส พี แล้วต้องมามีนี่ตัวเหรอ โอ้ ตายโหง อาจจะเป็น control damage หรอ feel โกเซนไหม อันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อุ้ยขึ้นอะไร อันนี้แปลว่าอะไร มันจะไม่เร่งปะ ถ้าโดนเร่งก็จะกลายเป็นลด turn ไหม Trick Room หรอ Trick Room หรือเปล่า มันเป็นตัวหนังสือแปลว่าอะไร ฉันอ่านซีนไม่ออกนะคะ แต่เราดูได้ อ๋อ อาจจะเป็นลด speed นางนะคะ ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกันนะคะ เหมือนจะแบบ เวลาฝั่งตรงข้ามเร่ง อ่าฮะ มีการเปลี่ยนแปลง stack นะคะ กระสุนวงจักร สีฟ้ากลายเป็นสีทอง เมื่อฝั่งตรงข้ามมีการ มันเร่งเหรอวะ หรือว่าเป็นติดสถานะ control เอาไปแก้งั้นเหรอ น่าจะไม่ใช่เร่งนะคะ อาจจะเป็น control แต่นางไม่ติดเวยุนะ เออ เพราะว่า skill สามของชัยโยเนี่ย มันจะ มันจะเสกเวยุใส่ให้นะคะ อืม ชูไทฉะเหรอ ไม่โดน ไม่โดนตัวเองนะคะ อ่าฮะ อันนี้เป็น skill สามนะคะ skill สาม เหมือนจะใช้ stack ทองไหม ไม่ ไม่ไม่ไม่ใช้อะไรเลยกระสุนวงจักรน่าจะไม่เกี่ยวกับ skill สามอาจจะเกี่ยวอยู่นะคะเดี๋ยวก็รอ skill เต็ม เอามาดูว่ายังไงบ้างอุ้ยมีหน้าผีด้วยแฮะอยู่ตรงฝั่งตรงข้าม กดเล็งหนึ่งเป้าเหรอมีดูดเลือดด้วยนะคะยาโตะชัดๆนะ เรื่องนี้ดูดเลือดหนึ่งสองสาม สามฮิตลดความเร็วนะคะ เออ อ๋อนี่ไงหลังจากนั้นก็จะใช้ stack ทองนะคะ เออในการทำ damage หมู่สองฮิต ต่อหนึ่ง stack ไหมถ้ามีสาม stack ก็หกฮิตหรือเปล่า อาจจะ fill นะคะฉันคิดว่า เออเพราะว่ามันแสดงให้แค่หนึ่ง stack หรือแค่ แค่อาจจะเป็นพวกบวก damage เสริมเฉยๆสองฮิตหรอก อืมถ้าตามที่มันบอกแล้วก็ที่เราเห็นนะนะตอนนี้ก็จะเป็นเป้าเดี่ยวสามฮิตหมู่อีกสองฮิตนะคะถ้าเรามี stack ทองหรือถ้าไม่มีอาจจะออกก็ได้ ก็ต้องรอโซม skill เต็มละกันนะคะ ก็แค่นี้หรอมีแค่เนี้ย ช่วง skill สองน่าสนใจนะคะอาจจะไปเด่นที่ skill สองมากกว่านะคะกับไอ้น่าน่าจะเป็นเด่น skill สองเพราะว่าชว่า passive ไอ้กระสุนวงจักรสีฟ้ากับสีทองเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่สอง นะคะเรื่องนี้เออ อืม ก็กลายเป็น เจ เอ็น มาไปเลย จริงคือถ้าไม่เห็นโมเดลนี่ดูแต่แบบดูแต่เอฟเฟกต์ skill นี่เอ็นมานะ <laughs> คือเอ็นมาเธอ feel แบบเอ็นมาจริงๆแบบมันเป็นควันมันเป็นอะไรดูดิมันเป็นควันแบบควันรูปผีอะหน้าผีอะแก๊สพิษแก๊สอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็นะคะสำหรับคิโดก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะเป็น เอส พี มีเรามี เอส พี กระจกกับ เอส พี คิโดใช่ไหมที่แบบโอ้ตกใจเหมือนกันนะไม่ได้คิดว่าจะเป็นบาปตอนแรกโปรเจกต์บาปหกก็นึกว่าจะเป็นตัวใหม่หมดเลยนะคะแต่ก็ไม่ใช่นะคะเรื่องนี้ เออ อ่ะก็ ก็ก็ดีน่ารักดีนะคะก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาแบบ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นแผนการตลาดของเขาที่มานานแล้วแปดของน่าจะเป็นแผนของปีที่แล้วด้วยซ้ำนะคะ คนพวกนี้เขาคงต้องทำแผนล่วงหน้าไว้ปีนึงแหละ สีก็เลยไม่ค่อยจะไปแก้อะไรมากละมั้งนะคะก็ประมาณนี้แหละนะคะทุกคน <laughs> เป็นไงล่ะแล้วทุกคนล่ะมโนสกิลของยาย เอส พี คิโดไปว่ายังไงรู้สึกชอบไหมกับโมเดลแล้วก็รูปแบบ skill นะคะ ส่วนตัวก็ไม่ค่อยอะไรเพราะว่าเราก็ ว่าจะปั้นร่าง เอส อาร์ ตั้งนานแล้วก็ยังไม่ได้ปั้นนะเธอถ้าใครได้ดูไลฟ์ช่องเราเนี่ยฉันจะบ่นอยู่ตลอดว่าอุ๊ยฉันควรไปปั้นคิโดมาเพราะว่าฉันจะเอามาล็อก turn ข้อดีของร่างเก่าคือล็อก turn แต่ไม่รู้ว่าร่างใหม่ล็อกไหมเพราะมันไม่มีโชว์เลยไม่แน่อีพีกองกอยอาจจะล็อกก็ได้นะคะเดี๋ยวก็รอดูละกัน stack mark พีเนี่ย แต่มัน มันไม่มีความอิมมุยหรอกมันน่าจะมีอยู่นะอิมมุย แต่ร่างแต่ร่างเก่ามันมีมันมีแบบ มันมีหลบหลีกนะหลบแบบไม่มีเป็นไม่เป็นเป้าด้วยแล้วก็กัน damage นู่นนี่นั่นด้วยนะ ก็หวังว่ามันจะมีอะไรพวกนี้หรือไม่ก็ละทิ้งฐานเก่าแล้วเป็นตัวใหม่ไปเลยเป็นยาโตะบวกเอ็นมา <laughs> แต่ก็ดีนะเป็น control ใหม่นะคะเป็นผีอองกอยแล้วก็จะแบบตีฝั่งตรงข้ามเนาะ คิดว่าก็คงประมาณนี้แหละนะใครเมาเออใครมโนได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้ร่างคลิปนะคะแบบจอยๆเดี๋ยวคิดว่าอีกไม่กี่วันเดี๋ยว รายละเอียด skill ก็คงออกแล้วแหละนะคะเดี๋ยวก็รอชมกันแล้วกันว่าจะยังไงแต่ฉันรู้สึกว่า preview มันโหดมากนะแต่ดูแอนิเมชันแล้ว ไม่จึ้งเลย มันเอฟเฟกต์มันต้องฉีกกระชากลากถูกขนาดนี้สิหักคอไปเลยเนาะใช่ไหมสั่งตายไปเลยตัวหนึ่งโอ้ยอันนี้ก็แรงเกิน <laughs> ก็สั่งตายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ feel แบบ skill โอโรจิที่เสกเพื่อนงูสอง turn แล้วมันเพื่อนจะตายกลายเป็นงูใช่ไหมอีนี้ก็เสกฝั่งตรงข้ามไปเลยนะคะครบ turn ตายห่าไปเลย <laughs> ก็แรงเกินอันนี้คือ power creep นะชอบ power มากเลย จริงมาแทบสุดๆเราวีเลยนะถ้า skill นี้ เอาโอเคไปแล้วบ๊ายบายทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยทุกคนด้วยละกันถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ละกันนะคะสำหรับใคร ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง AjummasCH ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน